วันที่รอคอยก็มาฮอดแล้วพี่น้อง ฝนตกฝนตกมาแล้ว สบายดีพี่น้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน โอ้ดีใจแฮงพี่น้องเอ้ยฝนตก ฝนตกมาแล้วฝนตกมาแล้ว แฮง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 ที่สุดของปีนี่แหละพี่น้องมื้อนี้ก็วันที่1เดือน พฤษภาคมเนาะ2025ไปยังคนไหนลูกยังคนไหน ยังคนไหนยังคนไหน พอลูกพอพอ เออพอพอพอ ข้าเอาลูกก็เลยทายอยู่ในพี่น้องเนาะ มาทำไมปะ อย่างแห้งเลยพี่น้องเลย ฝนตกอย่างหนักเลย เฮ้ย คนบ่ผากใส่ปลักไผ่บ่ ปลักไผ่ตัวนี้เป็นตะพ้นถือแค่ไปซอมึงดู ฝนมันถือบ่ เปิดไว้อันนึงบ่ไปหาแม่ได้ อย่าออกไปอย่าออกไปอย่าออกไป ป้าทางนี้บักแห้งเลย
ลืมไปว่ามีตังค์อยู่ในกระเป๋า
อะไรลูก
ลืมไปว่ามีตังค์อยู่ในกระเป๋าเปียกคุณพ่อแกง
สิไปใส่ บ่ออกไปเด้อ ป้าพี่น้องมึงเนี่ย แห้งมาเรียบร้อย ฝนตกมาแล้วดีใจดีใจพี่น้องดีใจ เอาจนน้ำท่วมให้หน้าหรอเด้อ โอ้ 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 ดีใจดีใจพูนปู มันสิมาถึงน้องลูก ฮู้ฮู้ ของแท้เลยบาดนี้ หลังจากรอคอยมา หลายเดือน
เย็นมาก
โอ้ มาใส่หมวกมาลูกมาใส่หมวกใส่หมวก
ตักออกมันเบิด ไอ้น้อตักออก ตักออกมันเบิดแล้วนี่ กระน้องเทน้ำอยู่เลย
แม่
บางนั้นนี่ฮุ่งลงกินน้ำนะนี่พี่น้อง ลงกินในกกอันนี้ ถือว่าแฮงอยู่ ฝนก็ มันก็เหิงเติบอยู่ เป็น 10 นาทีพุ้นบ่จัก คือว่าจั่งใด เนาะ อู้ ทางเขาเจ้าน่ะก็สิแฮงเนาะ มืดแฮงอีหลีทางนั้นนะ ทางนี้ก็ยังเปิดอยู่ ตกพอดีงามเลย แบบบ่มีลมมีฝน เอา บ่แม่น แบบบ่มีลม ตกแบบงามเลย
ดีใจขนาดพี่น้อง รอคอยมาหลายมื้อ ตกแต่ทางอื่น มื้อนี้มาตกทางเฮาแล้ว โอ้โห คักขนาดเลย ตกแน่ ตกแน่ โอ้ ป๊าดโต น้ำเต็มถนนหนทางเลย คันตกมาแหละ โอ้โห คักบ่บาดนี้ โอ้โห น้ำท่วมหนทางเลย ฝนตกมาบ่พอ 20 นาทีพี่น้องเอ้ย น้ำเต็มหนทาง อ้าโต คักบ่ คักบ่ คักบ่พี่น้อง เย็นเย็นเย็นพู้น ไหลมาจวกๆ เลยทางนี้ อ้าโต โอ้ อย่าเพิ่งอย่าเด้อ ตกมาอีกเด้อ ตกมาหมดคืนแฮ่งดี ต้องการน้ำหลายๆ ตอนนี้เนาะ ให้มันซึมลงพื้น ให้มันเปียกหลายๆ พู้น มาเบิ่งคลองอันนี้เฮาดู ป๊าด คลองอันนี้เฮาก็ได้ใช้งานเลย เกิบไผไหลมานี่ เกิบ เกิบ โตคักเนาะเฮ้ยเนาะ เบิ่งแน่ น้ำเต็มถนนเลย ป๊าดโต พู้นไปเล่นอยู่ถนนพู้น มันจั่งน้ำหลาย
ไม่ใช่
เล่นอยู่ถนนพู้นเฮ้ย อึ่งในไสคือน้อยแท้
มาเบิ่งเด้
เขียดน้อย
ลูกมัน
เขียดน้อย ป๊าด เบิ่งแน่ เบิ่งแน่พู้น น้ำเนาะ
เออ ไปเล่น
ไปเล่นอยู่ถนนพู้นเฮ้ย
ไปเมฆ
หยัง
ไปเมฆ
เออ ไปเมฆโลด ให้มันคักๆ ดูจักบาด เอา ลุย ลุย ลุย
เฮ็ดมาได้
ไม่แล้วแต่นะ โอ้ย สิไปหยังทางน่ะ พี้ ทางพี้ ทางพี้ มันจั่งน้ำหลาย
ไปแล้ว
โอ้ คักเนาะ
มันไปแล้ว
จะน้อยอึ่งออกได้นี่
นี่ไงลูกมัน
อันนั้นแม่นบ่เฮ้ย
มาเบิ่งเด้อ มาเบิ่งเด้อ เฮ้ย
เขียดน้อย โอ้ พี่น้อง โอ้ อย่าเลย มาอีกแน่ กำลังคัก แต่ว่าน้ำก็หลายเติบอยู่พี่น้อง ถือว่าอันเติบหนึ่งอยู่ดอกเนาะ แบบว่ามันมีน้ำลงดินเลิกแน่บัดนี้ เพราะว่าแฮงเติบได้ แต่บ่เหิง แต่มันก็แฮงเติบ ถืกใจเลย ดีใจสุดๆ พี่น้อง คักบ่เฮ้ย ใช่ มันชะลอมาบ่ได้ติ น้ำมันบ่หลายปานใดเนาะ อีหยังเอ้ย มันยังสิมาอีกอยู่เนาะ เบิ่งแน่ <laughs> คักแฮงจนนอนเลย ສະລອງມາບໍ່? ສະລອງໄດ້ຢູ່ເຮີ້ຍ. ໂອ້ ມາອີກແລ້ວ ຝົນມາອີກແລ້ວໄດ໋ ຈາກໆ ມາອີກແລ້ວ. ຢ່າດ່າກັນລູກ ຫຼິ້ນນຳກັນ ຫຼິ້ນນຳກັນເດີ. ໂອ້ ມາອີກແລ້ວ ມາອີກແລ້ວ. ຖືກໃຈ ຖືກໃຈ ຖືກໃຈສອງອ້າຍນ້ອງ. ຢ່າຫຍອກກັນ ຢ່າຫຍອກກັນ. ແຕ່ແຖວໄຮ່ນາອາດຊິຍັງບໍ່ທັນນ້ຳຫຼາຍປານໃດພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າແຖວອັນຖະໜົນນີ້ມັນກໍໄຫຼມາແຕ່ຈາກທີ່ສູງເນາະ. ແຕ່ວ່າມາອີກແລ້ວ ມາອີກແລ້ວ ຢ່າງໜັກເລີຍ. ໂອ້ ມັນຖືກໃຈເລີຍ. ມັນ ຝົນມາອີກແລ້ວເດີ ຝົນມາອີກແລ້ວເດີ.
ເຮັດລອງແກງ
ອີຫຍັງ? ເຮັດລອງແກງ. ມັນກໍບໍ່ລອງເລີຍເຮີ້ຍ. ໂອ້
ນີ້ເບິ່ງ ເບິ່ງ ເຮັດ
ຢຽບຫຼັງກັນເດີ. ມາອີກແລ້ວ ລອບສອງພີ່ນ້ອງ ລອບສອງ ລອບສອງຢ່າງແຮງເລີຍ. ກົດໄລກົດແຊໃຫ້ເດີພີ່ນ້ອງ ດີໃຈແຮງພຸ້ນ. ປາດ ພຸ້ນແນ່. ປາດ ແຮງມາອີກແລ້ວ. ໂອ້ ຢ່າງແຮງເລີຍ. ລອບສອງແຮງໆ ບາດນີ້. ໂອ້ ໂອ້ ລົມ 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 ລົມ. ລອບສອງກໍແຮງ ແຮງອີ່ຫຼີຫຼໍ. ຖືກໃຈສອງອ້າຍນ້ອງເພິ່ນພຸ້ນ. ພາກັນຫຼິ້ນຢ່າງສຸດຍອດເລີຍ ນ້ອງໂຕໂນ່ກັບນ້ອງເທນ.
คันตกประมาณอีกชั่วโมงหนึ่งนี่ ได้จับอึ่งจับกบอยู่แล้วพี่น้องเนาะ อยากให้มีแบบนั้น <laughs> โอ้ คักแฮง <laughs> นอนเลย โอ้ โพน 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 พวกนี้ พากันคักแฮง มา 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 มาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ ใกล้สิฮอดยามนาแล้ว บ่พากันหนาวบ่สองอ้ายน้อง หนาวแล้ว สงสัยหนาวแล้ว เป็นไดเฮ้ย หนาวแล้วบ่ เออ รถเข้ามา ก็ลาวว่าหนาว รถเข้ามา อ๋อ เขาเจ้าไปตักน้ำ ผ่าฝนเลย ป๊าด อิหยังปิวมาสนั่นเลยบาดนี้ รถมาแต่แก่น้ำพี่น้องเอ้ย จักได้น้ำส้างหรือน้ำฝนบาดนี้ ในโรงเรียนก็น้ำมีขาวจูนพูนเลย ปีนี้เทื่อนี้ถือว่าแฮงที่สุดพี่น้อง น้ำจนไหลแต่ละเทื่อนะ บ่ได้มีน้ำไหลเลย รอบนี้น้ำไหลถนนหนทางเลย ถึงแนวใดก็ตาม สองคนนี่มักแฮง มาเด้อ มาเด้อ บ่หนาวบ่ บ่พากันหนาวบ่เฮ้ย มา มา หนาว หนาว บ่ได้สน คลิปนี้ก็สิขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เขยหล่าแด่เด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดี